สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูโอเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของมาตราแม่กบนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเช่นเคยค่ะ วันนี้คุณครูก็นำคำพื้นฐานวิชาภาษาไทย มาให้นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครู แล้วก็อย่าลืมจดลงในสมุดคำพื้นฐานกันด้วยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ทาส นคร บท บรรดา บริการ บริจาค บริษัท บริสุทธิ์ บำเพ็ญ บาป นักเรียนคะวันนี้คุณครูนำคำมาให้นักเรียนลองฝึกอ่านกันค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าตะเกียบนั่นเองค่ะ ไหนลองสะกดไปพร้อมๆกันนะคะ ตออะตะ กอเอียบอเกียบ สังเกตไหมคะ ตัวสะกดเป็นบอใบไม้ อ่า คำต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่าอย่างไรเอ่ย เก่งมากค่ะ อ่านว่ายางลบ สะกดไปพร้อมๆกันนะคะ ยออางอยาง ลอโอบอลบ เช่นเคยค่ะ คำว่าลบ มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด ใช่แล้วค่ะ คำเหล่านั้นคือมาตราแม่กบนั่นเอง มาตราแม่กบนะคะ ก็คือคำที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดตรงตามมาตรา และก็ยังมีปอปา พอพาน พอฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราด้วยนะคะ ซึ่งตัวเหล่านั้นนะคะก็จะออกเสียงเป็นบอใบไม้เป็นตัวสะกดเหมือนกันค่ะ มารู้จักคำกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น วาดรูป ทัพพี ยีราฟ โชคลาภ ช่วงชวนมาตอบค่ะ บอกคุณครูหน่อยค่ะว่าคำในข้อไหนมีมาตราแม่กบนั่นเอง ระหว่างข้อที่หนึ่ง สุภาพ และข้อที่สอง นภาค่ะ สุภาพนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย เพราะพอพานนะคะ เป็นคำในมาตราตัวสะกดแม่กบนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปบอกคุณครูหน่อยค่ะ ข้อไหนเป็นมาตราแม่กบ ผ้าพันคอ เคารพ เคารพนั่นเองค่ะ เพราะคำว่าเคารพนะคะ มีพอพานเป็นตัวสะกดนั่นเอง ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ธูป ยางพารา คำว่าธูปนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ เพราะปอปานะคะ เป็นคำในมาตราตัวสะกดแม่กบนั่นเอง ข้อต่อไปค่ะ ไมโครเวฟ ปรากฏ ถูกต้องค่ะ คำว่าไมโครเวฟนั่นเอง เพราะคำว่าเวฟนะคะ มีฟอฟันเป็นตัวสะกด ซึ่งฟอฟันนะคะ อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบนั่นเองค่ะ สรุปนะคะ มาตราแม่กบ มีปอใบไม้เป็นตัวสะกดตรงตามมาตรา แล้วก็ยังมีปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราด้วยนะคะ แต่โดยรวมแล้วเราจะออกเสียงเป็นบอใบไม้เหมือนกันเลยค่ะ กิจกรรมวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำอ่านมาตราแม่กบ แล้วก็อย่าลืมฝึกอ่านกันด้วยนะคะ ยกตัวอย่างคำว่าโชคลาภ เราก็จะเขียนคำอ่านว่าโชคลาภ คำอ่านก็คือการเขียนให้มันตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ อย่างเช่นคำว่าลาภเนี่ย มันมีพอสำเภาใช่ไหมคะ เป็นตัวสะกด ซึ่งเสียงเดิมของมันคือเสียงบอใบไม้ เราก็เลยต้องเขียนคำว่าลาภเป็นบอใบไม้นั่นเองค่ะ โชคก็เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นคุณครูให้ทำทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ อย่าลืมจดลงในสมุดภาษาไทยด้วยนะคะ นี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในชั่วโมงหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ